สวัสดีครับ ชาว YouTube นะครับ สำหรับช่องหนุ่มลำโขงคนชายแดนนะครับ ก็นี่ตอนนี้มีโปรเจกต์ใหม่นะครับ หัวเกี่ยวนะครับผม ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากร้านอุดมศิลป์อะไหล่ยนต์นะครับอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม ให้หยิบยืมตัวอุปกรณ์เสริมในการเกี่ยวนะครับเป็นหัวเกี่ยว ขนาดเมตร 20นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาใส่รถไถน้อยคันนี้นะครับ เพื่อเกี่ยวข้าว ช่วงนี้อยู่หน้าเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวยังไงเสร็จทดลองใช้ ผมลงดูให้ดูอีกทีหนึ่ง บอกได้เลยนะครับว่ารถไถที่ modify กันขึ้นมาหรือคนไหนที่ใช้กันอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าประโยชน์เยอะนะครับผม ใช้ได้หลายอย่างทุ่นแรงนะครับ <coughs> เกี่ยวข้าวก็เนี่ยหัวเกี่ยวมีนะครับผมใครสนใจหัวเกี่ยวยังไงก็ถ้าอยู่ใกล้เขตอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมครับแนะนำเลยนะครับผมร้านอุดมศิลป์อะไหล่ยนต์นะครับ ก็เป็นผู้สนับสนุนนะครับ ให้หยิบยืมหัวเกี่ยวนะครับผม เสี่ยเอกใจดีนะครับ ร้านอุดมศิลป์อะไหล่ ปากทางเข้าอำเภอบ้านแพง เล็งมาตรงที่ปั๊มปตทนะครับ ปั๊มปตทบ้านแพง ทางเข้าเลยนะครับ อยู่ซ้ายมือก่อนถึงปั๊มปตทนะครับผม ร้านแรกซ้ายมือ ขอบคุณนะครับผม ดีครับ